โอเคทุกคนก็มาอยู่ในช่องของแพรว PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยแพรวจะมาทำการเล่นหมอกันนะ แล้วก็อยากจะมาเปิดโอกาสนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยที่เล่นหมอเป็นหรือว่าเป็น pro player หมอมาทำการแจก trick ให้แพรวกัน ซึ่งที่แพรวนะคะอยากจะเล่นหมอเป็นก็เพราะว่า เออเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้ข่าวกันไปแล้วนะคะ จะมี skin เข้ามาห้า skin นะ ซึ่งเป็น skin เก่านั่นแหละค่ะที่จะทำการให้เราโหวต ซึ่งหลายๆคนนะคะโหวตเออ skin วันวานโหวต skin ของหมออะไรแบบเนี้ยแล้วแพลก็แบบเออมันน่าสนใจอ่ะแพลอยากได้มากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟ global เนี่ยเขาจะมาตอนไหนนะ ไม่ว่าจะมาเดือนเจ็ดเดือนแปดแพลก็จะรอคอยนะคะ แล้วก็จะมาทำการเล่นหมอหรือว่าฝึกเล่นหมอรอนั่นเอง ใครเป็น pro player นะคะ มาแจก trick ดีๆกับแพลก็สามารถแจกได้นะคะทุกคนคือแพลอยากเล่นหมอเป็นมากๆเลยตอนเนี้ยโอเคฐานรับจ้างนะคะ โดน รูบุยยุปุปุรูปุปุยอะไรวะเนี่ย คุณคะ คุณคะ เออ ตุย ตุย อย่า อย่าทำหมอ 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 พังไม้อย่างเร็วเลยนะเพื่อน อือหือ ไม่คิดจะให้ฉันวนตรงไม้ตรงนั้นเลยละล่ะเอาล่ะ เออ โอ้โหโหโหใช้บิงไปแล้วนะสิ รีบใช้จังเลย อ่าแพลวนะคะ ขอทำการหิวไปก่อนนะ ว้าย โอ้โห ไม่โดน เป็นไปได้ยังไงล่ะเพื่อน อะไรมันจะวืดขนาดนั้น ยืนเป็นเป้านิ่งอยู่ตรงหน้าแล้วเทะ โอ้โห เพื่อน อย่ากระตุกสิเว้ย เหมือนจะปิงอีก โอ้ย หมอ หมอเป็นผู้ที่โดนถูกกระทำ บ่อยที่สุดแล้วนะ ทำยังไงดีล่ะ ฉันแทบไม่มองหลังเลยไม่เอาแล้ว โอ้ very good เฮ้ยแมรี่ไปไกลเลย เหมือนว่าเขานะคะ จะไปตีกระตู กระตูผี กระตูผีอาฆาตผู้ราเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบๆตัวให้ดีนะเพื่อนๆ ฉันเนี่ยหวังดีเลยบอกพวกนายอ้าวตรงนี้มีคนเออถอดรหัสเสร็จนะคะ โหแมรี่นี่คุณเห็นไหมสัตว์เลี้ยงของฉันนี่ยังเป็นแมรี่เลยนะ หรือว่าคุณย่าไม่พอใจที่เราเนี่ยเอาเขามาเป็นสัตว์เลี้ยงเขาเลยไล่ตีเรา น่าจะประมาณนั้น แต่ว่าฐานรับจ้างนะคะ ก็รอดไปยันวุดวิดนะตอนต้นเกม เพราะว่าเออแมรี่อาจจะหาไม่เจอหรือเธอไม่มีหรือผีบางตา ฐานรับจ้างคุณมาจุกกันตรงนี้ทำไมล่ะเนี่ยแพลวนะคะ เริ่มเออกลับมาเล่น Identity กันอีกแล้วใช่ไหมเพราะว่าอยากจะเป็น pro player หรือว่าอยากจะเล่น Iden เป็นนั่นแหละค่ะ เพราะว่าแพลวเนี่ยหยุดเล่นแบบว่าเลิกเล่นไปนานมากๆเลยนะ ไม่ใช่เลิกเล่นนะคะ คือแพลวเนี่ยเข้ามาก็มาแค่รับของไม่ได้เล่นเกมเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยเล่น สามสี่ ตาแล้วก็เหมือนว่าจะจับทางนะคะ ของฮันได้เริ่มถูกแล้วนะแพลวไม่ได้เล่นนานมากๆเลยนะคะเนี่ยตอนที่เล่น Iden แรกๆใช่ไหมวันหนึ่งแพลวเล่นสิบกว่าตาเลยแบบเนี้ยแต่ว่าตอนนี้นะคะแพลวเริ่มเล่นแบบว่าวันละตาสองตา แต่ครั้งนี้ก็มาฝึกไงเอออยากฝึกเล่นหมอจัดๆเลยนะคะแพลวก็เลยมาทำการเออเล่นให้เป็น pro player ไม่ใช่ pro player หมอนะ pro player เล่นยังไงให้มันถูกต้องเลยล่ะค่ะทุกคน มาเดี๋ยวฉันไปช่วยเองไอ้ยา ทำไม โอ้โหนี่คุณจะวืดอะไรขนาดนั้น ตีอะไรตีเก้าอี้ โอ้ยไม่จะโวย ขอโทษอะไรนะอีฟ นายไม่ได้ผิดอะไรซะหน่อยนะ นายก็นั่งเก้าอี้นานนะ อ้าวทำไมคุณไม่ตีดิฉันตั้งแต่ตรงนี้ล่ะคะพี่น้อง โอ้ยขับรถเป็นได้เหรอ อ้าวเรียบร้อยดิครับ อือหือ คุณคุณคะ คุณคะ เดี๋ยวฉันบาดีบอก บาดีบอก บาดีบอก โอ้ยฉันเป็นหมอนะ เดี๋ยวฉันเออฮิวตัวเองเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยหน้าด้านมาบล็อก โอ้คุณนายแมรี่เข้าไปตรงนู้นแล้ว แล้วฐานรับจ้างก็โดนไปอีกทีนึง ก็ เหลืออีกเครื่องหนึ่งนะคะ เครื่องนี้เนี่ยแพลวอาจจะเตรียมนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะนะ ฉันขอทำการฉีดยาเข้าสู่ เออทรวงไส้ของตัวเองอ้าวเตรียมเครื่องถอดรหัสไว้แล้ว เรียบร้อยจ้ะ อ้าวเขาโดนอุ้มพอดีเลย น่าสงสารพี่แกจริงเลยนะคะ แต่เตรียมเครื่องถอดรหัสไว้แล้วแล้วมันจังไดวะนี่ ไม่เป็นอะไร หมอหน้าเดียนอ้าฮะฉุกยอกฉุกยอกมาเลย ฉุกยอก สุดยอดจริงๆนะคะทุกๆคนแพลวไม่ได้ประชดเลย มันเยี่ยมจริงๆเป็นการจุดที่เยี่ยมจริงๆ อันนี้คือเยี่ยมจริงๆนะคะทุกคนไม่ได้ประชดแม้แต่ เออแม้แต่อยากจะประชดเลยนะไม่อยากจะประชดไม่ได้ประชดเลยนะคะ เขาน่าจะจุดนะเขาน่าจะถูกแล้วอ่ะเนาะ <laughs> ฉันงงอะไรของฉันกันล่ะเนี่ย ถ้ารับจ้างโดนอีกแล้ว ขอโทษ คุณไม่ต้องขอโทษ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษอีกต่อไป คุณไม่ได้ทำอะไรผิด เฮ้ยเก๋ เธอเอาประตูเนี่ย วางสอดไส้เข้าไปข้างในนี้เลยได้ไหมระเหลา แพลโดนแน่ๆนะคะแพลโดนแน่ๆ วาร์ปมาแน่ๆ วาร์ปมาแน่นอน ไม่วาร์ปเว้ย เฮ้ย ยังไงเหรอเนี่ย อยู่ค่ะอยู่ อ่ะ ประตูผี ประตูผีเรียกผีมา มันนี่ค่ะแม่นาค มาเก๋โดน ตุ้ม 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 อ้าว ไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครเลยจ้า เรียบร้อย โอ้โห คิวลี่แพลวนะคะ ฝึกมาหลายรอบแล้วก็ตายมาหลายรอบนะ แต่ตานี้นะคะเป็นตาแรกที่แพลวเล่นหมอแล้วชนะอ่ะถ้าใครนะคะที่ชอบอยากจะให้แพลวเนี่ยมาเล่นตัวอื่นบ้างนะคะ นอกจากน้ำหอมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะที่ใต้ล่างคลิป แล้วก็จะมาทำคลิปเออแนวแนวนี้นะคะ ก็คือตัดต่อให้น้อยลงนะ แล้วก็พูดให้มากขึ้นนะคะ จะได้แบบว่าเออไปในแนวทางที่เหมือนพี่คิวนะคะ เพราะเพราะว่าพี่แกเนี่ยทำคลิปสนุกจริงๆนะ แพลก็จะพยายามเออยกตัวอย่างจากเขานะคะ แต่ว่าไม่เชิงว่าฉันก๊อปปี้นะ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะก๊อปปี้เขานะ โอเค มีประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่อยากจะเออให้รีวิว skin อะไร หรือว่าอยากจะให้ทำข่าวอะไรเนี่ยก็บอกกันมาจ้ะ บ๊ายบาย